อันนี้นะครับคือซอย ช่องขาด ซึ่ง
ในพื้นที่วิภาวดี หกสิบสี่ นะครับ ก็ จะมีชุมชนหนึ่ง ที่ อยู่กันประมาณกี่สิบครัวเรือนนะครับ แล้วก็มีสะพานทางเข้าออกอยู่สะพานเดียว ซึ่งมันพัง ผุพังนะครับ การเดินเข้าออกเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ จากข้อมูลนะครับ พบว่า ในซอยนี้มีทั้งเด็กคนแก่คนชราและคนพิการอยู่กันเยอะมากเลย มีเด็กๆนะครับ ตกสะพานนี้ หลายครั้งนะครับ จนชาวบ้านมองว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วก็คนพิการเนี่ยไม่สามารถเข้าออกได้จะต้องอุ้มหรือแบกกันออกมาตลอดทุกครั้งนะครับ รวมถึงคนป่วยในพื้นที่ด้วยนะครับ ในวันที่เราไป ช่วยเหลือนะครับ ครั้งแรกนะฮะ พบผู้ป่วยอยู่ข้างในเนี่ย เราต้องนำ ผู้ป่วยออกมาด้วยความยากลำบากมาก ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงนะครับ ในการนำผู้ป่วยจากข้างในเนี่ยออกมาสู่ภายนอกครับ
นะครับเพิ่นเจอเคส ผู้ป่วยที่จะต้อง
แป๊กแป๊กแป๊กเดินไปแรงแล้ว
อี้ประคองเดี๋ยวพี่แกแกช้อนไหล่พี่ช้อนขา
มันอุ้ม
มันง่ายกว่า ลอง เอาลองดู
เราต้องจับใต้น่องนะ จับใต้น่องเลยจับใต้น่อง
อ่า อ่า เนี่ย
อ่า
อ่ามาได้ ผม
ตอนนี้มันพ้นทางโค้งที่ไปตักมันหมุนไม่ได้มาแล้วนะฮะตอนนี้ก็จะเอาเข้าไปตักครับ
จับมือจับมือ จับมือสองข้าง สองข้าง อีกข้างหนึ่งมืออีกข้างหนึ่ง อ่า ด่วนด่วนขอหมอนใบหนึ่ง
คนเดินก็พิการใจเย็น นี่แหละหมอนขอนอ่ะแป๊กเอาลูกอ่ะ
ตรงนี้ไม้ไม่ค่อยดีนะ ระวังนะครับ ลองเหยียบเหยียบย่ำย่ำก่อนนะ
ดูความห่างนะ ดูดีๆนะค่อยๆก้าวเด้อมองตีนเด้อ
ลองย่ำย่ำก่อนนะ
ลุงอยู่กับที่นะ
อ่า
พอผมดันลุงค่อยเดินนะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
อ่า
เดี๋ยวนะ
อ่า
เหยียบที่ไม้คานครับ พอได้อยู่
เจ๊เจ๊มาเปลี่ยนตรงนี้ก่ะ ไม้มันนิ่มไง
แป๊กมึงระวังนะไปตรงนั้นน่ะ เดินในริมไว้ในริมบ้าน
เดินยัง
ไปเดินหน่อยเดี๋ยว
อันนี้เดินเดินชิดบ้านเดินชิดบ้านไม้ชิดบ้านแข็งอยู่
ในริมบ้านนะแข็ง
ไม้ชิดบ้านครับ ไม้ชิดบ้าน
โอ้โหตาราง
อ่ะ หนึ่งสอง มาทางนี้แล้วเดี๋ยวสอดไปทางนู้น
ตะปูตะปูตะปูขาตะปู
ว้า ยกูแล้วห่วงจังเลยคุณย่าเนี่ย
เอาเอา
มันไม่คุ้มนะ
ไม่ยาก
ไม่มี ย่าดูแล้วว่ามันไม่มีโหยม้าหน้าสามอันนี้ดีจังเลย เฮ้ยตัวนี้ไม่ตอบเนี่ย
โอเค ไม่ตอกไม่ตอกตรงกลางไม่ตอกไม่ต้องไม่ต้อง
ข้างหน้านี่ก็ต่อเนี่ยต่อไปเลยเนี่ยต่อไปเลย กึ่งกลางเนี่ย
ใช่เปล่าล่ะ
นี่ไง
ไม่ตอกแล้วหนักจะตาย
ต่อไปเลยกระโดด
พี่หนุ่ม
ครับ อันนี้เขตหนึ่งล็อกของผมของผมของผม
อ้าวแพตตี้ใคร
เขตหนึ่งล็อกนะครับ
พี่หนุ่ม สิ้นปีผมไปนะ
ก็
ผมไปทำบัตร
นะครับ อันนี้เป็นวันที่สองนะครับ อันนี้เห็นยากันแล้วว่าจะเป็นสัปดาห์ละครั้งเนาะ ก็จะทำมาทีละล็อก อ่า ล็อกแรก ตอนนี้ก็ยังอยู่ปกตินะครับ เมื่อกี้จากที่สอบถามชาวบ้านบอกว่าโอเคเลยนะครับ
นั่นสิ
นะครับ วันนี้นะฮะ ก็ เพิ่มเติมเรียบร้อยนะครับ ไปอีกเนี่ยครับ ระยะทางเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งอีกประมาณวันนี้อีกได้อีก กี่ล็อก วันนี้เช้าบ่ายได้กี่ล็อกนะครับ ก็ต่อไปก็จะรื้อตรงนี้ต่อ
ไปแย่งของใครนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณคิดว่าคุณจะมาจีบฉันจัดสรรชีวิตของตัวเองก่อนไหม นะคะ เริ่มตั้งแต่เพลงกลับไปถามเมียดูก่อน
อันนี้นะฮะ เนื่องจากคานเนี่ยมันเบี่ยงขวาเนาะ
นะคะมีเมียแล้วไม่เอา
ดังนั้นนะกระทงตรงเนี้ย
นี่แหละ ชัดเจนนะคะ
กระทงตรงเนี้ย
ด่าไป
สี่โปรแม็กขาดจังเลย พี่ ไม่ค่อยเรื่องเยอะเลยนะ
ช่อง ที เอ็น เอ็น นะครับ พาน้องๆจากสถานทูตมาด้วย นะครับ อันนี้ก็สำเร็จไปเยอะมากนะครับ ครึ่งทางละ ครึ่งทางละ นะครับ เรามาดูกัน นี่คือทางใหม่ ตอนนี้วีลแชร์เข็นเข้าไปสบายมากเลยครับ จากที่วีลแชร์เข้าไม่ได้นะฮะ นี่ครับ ยาวเป็นไงบ้างครับ นะเดินปลอดภัยมากขึ้น วันนี้คนมายืนตรงนี้เกือบ ยี่สิบ คนสบายๆนะครับ เป็นซอยช่องขาดเดขี่นะครับ
หัวเราะหัวเราะ
อันนี้ศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้นะครับกำลังงัด
ถ่ายรูปมาตั้งหลายหลายตั้งหลายที่
ทางอยู่เนาะก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ
เอาแล้ววันนี้ไม่คิดถึงแต่คุณมีหลาย
ก็เดี๋ยว วันนี้จะเป็นล็อกนี้ยาวๆเนาะอีกนิดเดียวเขาจะจบแล้วถึงทางปูนแล้วก็ข้างในอีกหน่อยหนึ่งนะครับ
คุยไม่สะดวกเดี๋ยวเกิดคนเขาเรียกเอาไปส่งตรงนี้หน่อยทำไงเนี่ยคุยโทรศัพท์ก่อนนะบอกว่า
นี่ก็จะเป็นพี่เอกกำลังขนไม้มานะครับผม
เพราะทุกคนแบบฟังเสียงคุณหนุ่มแล้วมันเป็นความหวังแห่งชาติ
ก็
แต่อะไร
เอามาทีละสองก่อนก็ได้ครับแต่มันแน่นแถวนี้
เอา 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 เดี๋ยวพิงกำแพงไว้ก่อนครับ
โอ้อะไรเนี่ยคุณนม
ตอนนี้ก็
แบ่งๆเขาบ้างดิเนี่ย
จิตอาสาแล้วนะครับ มาช่วยกันเนาะ
ถ้าว่าจะเลิกซื้อลอตเตอรี่แล้ว
อ่านะครับ ตอนนี้นะฮะจอยช่องขาดนะครับกระพานเนี่ยก็สำเร็จปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ยังเหลือกวนนิดหน่อยที่อาจจะให้ทาง เฮดเนี่ยได้ทำต่อเองได้แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เราให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ตอนนี้เรา ไปขุดตรงนู้นนะครับ ถึงกระพาน อันนี้นะครับคือซอย นะครับเรียบร้อยก็รับกำลับซอยช่องขาดนะครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว นะครับ ก็ ดูการเปลี่ยนแปลงเนาะไงบ้างครับพี่กระพาน
สวัสดีค่ะ
พี่มาช่วยสองวันเนาะ
สวัสดีค่ะ
สองหน
สองวันสองหนนะครับ
สองหนค่ะใช่ค่ะ
เป็นไงครับ ตอนนี้เห็นสำเร็จแล้วโอเคไหมพี่
โอ้โฮ แต่ภูมิใจมากเลยอะ ทั้ง ๆ ที่ไม่ค่อยได้ทำอะไร <chuckles>
ครับ
แต่สวยงามมาก คือแบบว่าเดินได้โดยไม่ต้องแบบว่า
ครับ
กลัวตก
ใช่ ใช่
เนาะก็
ใช่ ไม่ต้อง ไม่ต้องคอยนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว เลย <chuckles>
แต่อันนี้พี่จุก็จะเห็นตอนที่ตรงช่วงนี้ที่ค่อน
ครับ
เละ
เอ่อมีอะไรให้รับใช้ครับ
ข้างเละอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วชีวิต
ใช่ใช่ค่ะ ร่วงไปแล้วหนหนึ่งนะคะ <chuckles> เกือบตายนะคะ
นะครับ
จริงว่ะ
ครับพี่
ครับ
ครับพี่จิ๊บเป็นไงบ้างครับ วันนี้เห็นล่วงไปรอบนึง
ครับก็เดี๋ยวปักหมุดปักหมุดให้ผมนิดนึงแล้วก็
ลงเออ ลงไปเลยอะไรอย่างเงี้
ที่ล่วง
นัดวัน
ย
นี่คือไม้มันผุลงไปเนาะ
ไม้มันผุ
หัก
ครับ
ยุบลงไปหา
คาเลยอะ
อา
คา
หักคาเท้า
คา เนี่ยครับ
แล้วคิดดูสิว่าถ้าเป็นเด็ก
ปักหมุดให้ผมไปรับอะฮะปักหมุดไอเอ
ๆ อะ
อืม
ใช่ไหมเออ
่อผมจำไม่
ใช่
นี่ขนาดเราระวังตัวแล้วนะ
ได้ครับ
ครับ
มันมันจะ
ใช่ไหม
หรือ
ลบไป
อันตรายมาก
ถ้าแบบคนพิการอะไรเงี้ย
ครับปักหมุดแล้วก็กำหนดว่าจะให้ผมไปรับวันไหนครับ
โอ้โฮคนป่วยนี่ไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงเลย
ใช่ครับ
ไม่มีหวัง
อยู่ในนั้นไม่ต้องออกอ่ะ
เออ
ได้ก็อันนี้พี่จุกับพี่จิ๊บมาช่วยจนเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ครับปักหมุดแล้วก็เขียนว่าท่านเสียใจด้วยนะครับ
นะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมจะหลอกไปใหม่งานอื่นๆ นะ
ยิน
<chuckles> ต้อง
ครับ
ดีค่ะยินดี
ขอบคุณ ต้องขอบคุณมูลนิธิกระจกเงาด้วยนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่
สำหรับแผ่น
ครับขอบพระคุณมาก
ะ
ขอบคุณมาก
เลยครับ
ๆ เลยค่ะ
ขอบพระคุณพี่จุพี่จิ๊บด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชวนมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
อ่านะครับอันนี้เป็นนายช่างใหญ่นะครับ ไปร่วมกับขุนแบ่งต่อมาหลายงานนะครับขุนช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้นะครับ โดยช่างหนุ่มนะฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่หนุ่มงานเสร็จแล้ว
จบแล้วครับหมดกรรมแล้วครับ
<laughs> เป็นไงบ้างเห็นผลงานตัวเอง
ก็มัน เราทำเท่าที่เนาะ
อืม
ยกคุณภาพนะ
ครับ
ไม่สวยหรูครับแต่ดูดี
แล้วก็ทนด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะผู้ร่วมบริจาคนะฮะชุดประตูนะครับอันนี้เป็นผลงานโดดเด่นนะครับของศูนย์แบ่งต่อ
ครับ กับขุนช่วยเหลือผู้ติด
กับศูนย์ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้ที่เอาประตูนะฮะ
ยา
มาทำบ้านทำทางเดินทำหลายๆอย่างที่ประตูที่คุณคิดว่าไม่มีค่าแล้วไม่มีประโยชน์นะครับสิ่งต่างๆที่ของคุณที่บอกว่ามันรกมันไม่มีค่าแต่เราทำได้ครับ
ครับ ครับ
นะครับ
อ่าถามว่าทนแค่ไหนนะครับคราวที่แล้วเนี่ยทั้งเขตทั้ง ไทย พี บี เอส ทั้งหลายๆหน่วยงานมายืนกันตรงสะพานเนี่ยประมาณสามสิบสี่สิบคน ยืนอยู่กล่องล็อก ไม่เป็นไรเลยนะครับผมผมแทบผมนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วเลยตอนยืนกันอย่างนั้นนะ <laughs> แต่ว่าทนมากครับทนมาก เพราะเราเราใช้เราใช้หลักกระทงเนาะกระทง
ใช่ครับ เราใช้ความแข็งแรงฮะ เราต้องใช้หลักเอ่อการการรับแรงฮะ การรับแรง
ครับ
เราต้องดูว่าการรับแรงรับยังไง ถึง
โอเคไหม
ของเนี่ยคุณภาพดีขนาดไหนนะฮะ แต่การรับแรงไม่ดีนะฮะ การออกแบบไม่ดี การคำนวณไม่ดี ความเสียหายก็ย่อมตามมา ดังนั้นนะฮะ
ครับ
ของต่างๆ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราเอามาใช้ประโยชน์ให้เกิดประโยชน์เนี่ย เราต้องดูถึงคุณสมบัติมันด้วยนะครับ
ครับ
นะคุณสมบัติดีขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเอามาใช้ไม่ถูกต้อง มันก็ย่อมมีผลนะครับ
ได้ครับผมขอบพระคุณพี่หนุ่มมากนะครับ นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับจอยช่องขาดนะครับก็เดี๋ยว เอ่อเป็นยังไงไปที่ไหนต่อ เราพบกันต่อกับขุนแบ่งต่อนะครับขอบพระคุณครับ ไป go